ครับ หลังจากตี้เฮาได้หัดเขียนภาษาล้านนาได้แล้วนะครับ ทีนี้เฮาจะเอามาขยายความนะครับ ก็คือนำเสนอหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันได้อ่านตวยเนี่ยนะครับ มันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าภาษาล้านนานั้นเป๋นภาษาตี้ต๋ายไปแล้วนานแล้วนะครับ บ่มีใผรื้อฟื้นมาใจ๊นะครับ มันบ่มีใผฮู้ได้หันนะครับ เฮามาฟื้นนี่ก็ยากพ่อง คนตี้จะฮู้ภาษาล้านนานั้นมันมีน้อยนะครับ หมื่นคนนี่มีสักคนก่อครับ ตี้จะฮู้ภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ มันยากนะครับ เพราะฉะนั้นเฮา ขั้นแรกนี่เฮาปริวรรตภาษานะครับ ก็คือเอาภาษาไทย ยืมภาษาไทยนะมาบรรยายนะครับ แล้วก็มีอยู่สามวิธีก๋านนะครับ ก็หนึ่ง สอง สามนะ ปริวรรตแบบหนึ่ง แบบสอง แบบสามนะครับ เฮาจะใจ๊แบบสองและแบบสามนี่เต้าอั้นนะครับ แบบสองนี่ก็คือ ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นตั๋วอักษรล้านนาเนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับ แต่ละตั๋วแต่ละตั๋วจะทดแทนไปนะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ แต่ไส้ในมันเป๋นภาษาล้านนานะครับ <coughs> ลองดูหน่อยนะครับ ป่วนหูนะครับ ป่วนหู ครับ ยืมตั๋วปอปาเนี่ยนะครับ มาเป๋นตั๋วปะนะครับ เนี่ย ตั๋วปะข้างบนเนี่ยนะครับ อันบนนี่คือไม้เยาะก็เอาไม้เอกนะครับ ไม้เอกนะครับ ตั๋วลุ่มนี่ พยัญชนะนะครับ มันเป๋นตั๋ววะนะครับ ก็คือวอแหวนนะ ยืมตั๋ววอแหวนมานะครับ ตั๋วละนี่ยืม ตั๋วละนี่มันแตนนอหนูนะครับ แตนตั๋วนะนะครับ ข้างบนนี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยืมนอหนูมาแตนตั๋วนะนะครับ มาแตนตั๋วนะนะครับ อันนี้คือตั๋วละว่ามาเขียนเทียบทดแทนไว้บ่ดายนะครับ ป่วนตั๋ว ยืมตั๋วหะนะ ยืมตั๋วหอหีบนะครับ มาเป๋นตั๋วหะเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม้กู่ก็เอาสระอูเนี่ยนะครับ มันสระมันใกล้เคียงกับป่วนหูนะครับ ทีนี้เฮามาดูภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามนี่หลักก๋านก็คือนะครับ ฟังเสียงภาษาล้านนาตังบนปู๊นนะครับ เปิ้นว่าจะใดเอาภาษาไทยสะกดไปต๋ามนั้นนะครับ บันทึกไปต๋ามนั้น สะกดไปต๋ามนั้นนะครับ ป่วนหูนะครับ เฮาบ่ฟังบ่ดูตี้ไหนแล้วก็ป่วนหูก็ใจ๊ตั๋วปอปานะครับ ป่วน ป่วน ป่วนไม้เอกนะ เสียงเอก ป่วน ป่วนหู พอดีมันตรงกั๋นก็แล้วไปนะครับ ป่วนหูนะครับ หู หู ตั๋วหอหีบนะครับ หู หันก่อครับ สองอันนี้มันเขียนเหมือนกั๋นนะ แต่ต่างกั๋นตั๋วไส้ในนะครับ ตั๋วตังลุ่มนี่ ตั๋วสีฟ้านี่ตั๋วปอปานะครับ ตั๋วนี้คือตั๋วปะนะครับ มา หันก่อครับ มันแตกต่างกั๋นนะครับ ตั๋วลุ่มนี่คือตั๋ววอแหวนนะครับ ตั๋วนี้คือตั๋ววะนะครับ มา ตั๋วแบบสองนี่นะครับ ตั๋วนี้คือนอหนูนะ ตั๋วลุ่มนี่นะครับ ตั๋วนี้คือตั๋วนะนะครับ อันนี้ตั๋วหอหีบนะครับ ตังลุ่มเนี่ย อันนี้ตั๋วหะนะครับ พอดีมันอ่านเหมือนกั๋นบ่ดายก็ มันได้ตรงกั๋นก็แล้วไปอะ เพราะว่ามันตี้มาตี้ไปมันก็คืออันเดียวกั๋นนะครับ เกิดมาพร้อมๆ กั๋นนะครับ ภาษาไทยกับภาษาล้านนานะครับ เสียงดังไปอะนะครับ เสียง เสียงนะครับ เทียบไปต๋ามตี้มีนะครับ ดังนะครับ ดังนะฮะ เสียงดัง ไปนะครับ อันนี้ตั๋วปะนะครับ ปะ อะ อะ หวัง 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 หวังตะนะครับ หวังตะนะ ตั๋วนี้ตั๋วตะนะครับ แต่ยืมตั๋วทอทหารมาเป๋นตั๋วตะนะครับ เขา ถ้าเป๋นปริวรรตแบบตี้สาม เปิ้นจะเอาอันนี้มา ไม้ซัดนี่มาตวยนะครับ อย่างอี้นะครับ แต่อันนี้แบบสองนี่เฮาบ่ต้องนะครับ หวังตะเขากั๋วนะครับ กั๋ว แต๊ แต๊สั่น ตั๋วสะนะครับ สั่นนะครับ ตั๋วอันนี้ตั๋วหางนะนะครับ และสั่นรัวนะครับ สั่นรัว สั่นรัวในใจ๋ ยัน ย่าน ตั๋วนี้มันตั๋ว อย นะครับ ประกอบด้วย อย ยันนะครับ ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ยัน ยัน อะยัน อะย่านนะครับ ย่านนะครับ อะยัน อะย่านนะครับ เฮามาดูแบบสามดูนะครับ แบบสามนี่ฟังเสียงตังบนปุ้นนะครับ มันบ่เกี่ยวกับแบบสองแล้วนะครับ แต่ถ้ามันตรงกั๋นไปก็แล้วไปนะครับ เสียงดังนะฮะ ได้ฟังเอานะครับ แล้วก็สะกด เอาภาษาไทยสะกดเลยนะครับ เสียง เสียงในภาษาไทยเปิ้นก็เขียนเนี่ย ดังนะครับ เสียงดังไปนะครับ ไปนะครับ ได้ยินไปแล้วนะครับ ตั๋วปอปานะครับ เนี่ยไปนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ แต่ไปในภาษาปริวรรตแบบสอง มันต้องเขียนแบบนี้นะครับ แต่ยุ่งยากก๋านอ่านพอสมควรนะครับ อะนะครับ อะนะครับ ตั๋วออ่างก็เป๋นอักษรก๋างในภาษาไทยนะครับ อะก็ใจ๊ไม้ตรีนะครับ มันเสียงอะนะครับ อะนะครับ หันก่อครับ มันต่างกั๋นนะครับ ภาษาล้านนาในแบบสองนี่เปิ้นใจ๊ไม้ขอจ๊างนะ เปิ้นเทียบมานะครับ ก็คืออะ เปิ้นอ่านอะนะครับ อันนี้มันตั๋วอะนะครับ อันนี้มันตั๋วออ่างนะครับ ก็เข้าใจ๋ไว้เลยนะครับ หวัง หวังตะนะครับ หวังตะนะครับ ได้ยินเสียงตะแล้วนะครับ ตะ ตะก็เขียนอย่างเอี้ยนะครับ ตะนะ มันตอเต่านะครับ ต้องเอาตอเต่าเขียนนะครับ ตั๋วบนนี่มันตั๋วตะนะครับ ในภาษาล้านนามันก็อ่านตะนะครับ เขานะครับ กั๋วนะครับ ได้ยินเสียงกั๋วแล้วครับ จะต้องสะกดเป๋นกั๋วนะครับ ไม่ใช่กลัวนะครับ กั๋ว เสียงจัตวาด้วยนะฮะ กั๋วนะ อันนี้กั๋วนะครับ กั๋ว แต๊นะครับ ตั๋วตะ แต๊นะครับ แต๊นะครับ เสียงแต๊กับตอเต่านะครับ แต๊นะครับ เนี่ย แต๊ สั่น สั่นลัวนะครับ สั่นลัว มันเหมือนกั๋นกับในนะครับ หันก่อฮะ ได้ยินเสียงในแล้ว ไม้ม้วนได้นะครับ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นเขียน เอาไม้ม้วนเขียนนะครับ ในใจ๋ ไม้ม้วนนะครับ ในใจ๋ ยัน อะยัน อะย่าน อันนี้มันชุดยอยักษ์นี่มันต้องเขียนเหมือนกั๋นนะครับ เพราะว่าถ้าเป๋นยอโดดๆ มันเทียบเป๋นตั๋วยะนะครับ ถ้าเป๋นอย อี้มันก็เป๋นตั๋วพิเศษ สำเนียงออกตางยอยักษ์ไทยนะครับ อะยัน อะยัน อะย่านนะครับ ก็ในใจ๋ยันย่านนะครับ ย่านนะครับ ในใจ๋ยันย่านนะครับ ย่านเสียงโทพิเศษนะฮะ โทพิเศษนำโดยนะฮะ ย่านนะครับ โทพิเศษใส่จุดไปนะครับ ต๋ามสไตล์ของผมนะครับ คือว่าไม้โทพิเศษในภาษาไทยเปิ้นบ่มีนะครับ เฮาก็เอาประดับไว้เหียนะครับ ใผจะเอานำไปใจ๊ตวย ผมก็บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เสียงดัง เสียงดังบ่ดายนะครับ บ่ บ่ดาย บ่ บ่ดายนะครับ ตั๋วดะ ตั๋วบะนี่เป๋นอักษรก๋างในภาษาล้านนานะครับ ส่าย ส่ายอาดนะครับ อาด ส่ายอาด จาดนะครับ จาด จาดจ้านนะครับ จ้าน บ่เมินนานนะครับ บ่เมินนาน จึกกึกนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วจะนะครับ จึกนะครับ หันก่อฮะ ภาษาปริวรรตแบบสองเปิ้นเทียบมาอย่างอี้นะครับ แต่อ่านเป๋นจึกนะครับ จึกกึกนะครับ ตั๋วนี้ก็กึกนะครับ จึกกึกนะครับ ตั๋วนี้อ่านว่าจึกกึกนะครับ แบบตี้สามแล้วนะครับ เสียงดัง เสียงดังบ่ดาย มันเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ บ่ดายนะครับ ส่าย ส่ายอาด จาด มันเหมือนกั๋นก็แล้วไป จ้าน เสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้มันจ้าน เขียนแบบไทย อ่านแบบไทยนะครับ จ้าน แต่เปิ้นบ่มีเสียงวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ ผมถึงเอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อ อันนี้คือความหมายของวรรณยุกต์โทพิเศษของผมนะครับ ผมเขียนประดับไว้หื้อบังคับหื้อคนไทย หื้อฝรั่งมังค่าตี้จะมาอ่านเนี่ยนะครับ หื้ออ่านว่าจ้านนะครับ บ่ใจ้จ้านนะครับ จ้านนะมันโทปกตินะครับ ต้องอ่านว่าจ้านนะครับ เสียงต๋ามดั้งเดิมภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าจ้านนะครับ จัดจ้านนะ จัด อาด จาด จ้านนะครับ หันก่อครับ เสียงโทพิเศษนะครับ บ่เมินนานนะครับ บ่เมินนะ บ่เมินนานนะ เหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ บ่เมินนาน จึกกึกนะครับ ตั๋วนี้มันจึกนะครับ ได้ยินเสียงจึกแล้วมันต้องเอาจอจานเขียนนะครับ จึกนะครับ จึกมันก็ต้องใส่ไม้ตรีอะครับ อย่างเงี้ยครับ จึกนะครับ จึกกึกนะครับ เสียงกึกแล้วครับ กึกก็ใจ๊กอไก่อะครับ กึกนะครับ กึก จึกกึกนะครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างก๋านเขียนแบบภาษาปริวรรตแบบตี้สองและแบบตี้สามนะครับ ลองดูนะครับ เสียงดังนะครับ เสียงดังขบขันนะครับ ขบ ขบขัน บ่ตันได้นึก บ่ตันนะครับ อันนี้มันตั๋วตะนะครับ อ่านว่าตันนะครับ ตัน บ่ตัน ได้เอาตั๋วตะเนี่ยก็เอาตั๋วทอทหารนะ ยืมตั๋วทอทหารมาปรับเทียบเป๋นตั๋วตะนะครับ ได้นึกนะครับ กึก กึกกอง กึกกองนะครับ อ่านว่ากึกกองนะครับ กึกกองนะครับ เนี่ย แบบตี้สองเนี่ย กึกกองถี่ ถี่ถ้วน ถี่ถ้วนเสีย เสียดีนะครับ สระเอียนะครับ อันนี้เสียนะครับ ถ้ามีสระอิมันเสยนะครับ เสียงดัง แบบสามนะครับ เสียงดัง เหมือนกั๋นนะครับ เสียงดัง ขบขัน ขบ หันก่อ ถ้าเป๋นภาษาไทยแล้วมันอ่านว่าอะไรนะ ขบนะครับ เสียงเอกอะ เพราะมันขบ ขบ ขบขัน เขาก็ใส่ไม้จัตวานะครับ เขาขบขันนะครับ อันนี้ขันแล้ว ขัน จัตวาเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ บ่ตันนะครับ บ่ตัน ได้ยินว่าเสียงว่าบ่ตันนะครับ เนี่ย อ่านว่าบ่ตันนะครับ มันต้องใจ๊ตอเต่านะครับ ตันนะฮะ บ่ตันนะครับ บ่ตันได้นะครับ ได้ ได้ เสียงโทพิเศษนะครับ ได้นะครับ ได้ ใส่จุดไว้นะครับ ต๋ามสไตล์ของผมนะครับ นึกนะครับ บ่ตันได้นึก กึกนะครับ กึก ได้ยินว่าเสียงกึกนะครับ กึก อันนี้มันกึกธรรมดานะ กึก กึกก็ใส่ไม้จัตวาไปฮะ กึก กึกกองนะครับ กึกกองนะครับ กองก็เอาตั๋วกอไก่เขียนนะครับ กึกกอง ถี่ ถี่ถ้วน ถี่ถ้วน โทพิเศษทำแล้วครับ โทพิเศษมา ใส่จุดต๋ามสไตล์ผมเนี่ย บังคับหื้ออ่านว่าถ้วนนะครับ โทพิเศษนะครับ เสีย เสียดีนะครับ เสียดี อันนี้กำตี้เป๋นเสียงจัตวาอย่างอี้นะครับ เสียเนี่ยนะครับ ก็หยวนๆ กั๋นนะครับ ถึงแม้ว่าจะ ป๋ายเสียงมันจะบ่เหมือนกั๋นนะครับ ถ้าเป๋นภาษาไทยพวกอ่านว่าเสีย เป๋นกำเมืองล้านนามันเสียดี มันมีต๊องอ่าง ต๊องจ๊างลากยาวไปหน่อยก็บ่เป๋นหยังครับ มอกเกรดมันก็แค่มอก A ลบ A บวกนั่นนะครับ บ่ดายนะ บ่เป๋นหยัง ก็หยวนๆ ว่าเป๋นเสียดีเต้ากั๋นนะครับ ถือว่าเต้ากั๋นนะ เสียงดัง ก้างไก๊นะครับ ก้างไก๊นะครับ ตั๋วนี้อ่านว่าก้างไก๊นะครับ ก้างไก๊นะครับ ตั๋วกะนะครับ ก้ำก็ตั๋วละเนี่ยนะ ตั๋วละก้ำ ตั๋วกะเนี่ยก็อ่านเป๋นตั๋วกะตั๋วเดียวนะครับ มันเอามาก้ำไว้บ่ดาย ประดับไว้เฉยๆ นะครับ ตั๋วละนี่นะครับ หลักก๋านก็คืออย่างอั้นนะฮะ บางคนเปิ้นก็อ่านว่าคลั่งไคล้ มันก็แล้วแต่นะครับ เผลอไปก็คลั่งไคล้ มันก็เสียงดังคลั่งไคล้ มันก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าต๋ามหลักก๋านแล้วมันจะต้องอ่านว่าเสียงดังก้างไก๊นะครับ ก้างไก๊ ยองใยนะครับ ตั๋ว อย นะครับ อะยองนะครับ อะยองนะครับ เนี่ย ตั๋ว อย เนี่ยอ่านด้วยยอยักษ์ไทยนะครับ ยองนะครับ อันนี้ก็ อย นะครับ ยอง ยองใยนะครับ ยอง อะยอง อะใยนะครับ ยองใย ตั๋วนี้ ตั๋วสะ ตั๋วละ สระอี อ่านว่าสลีนะครับ สลี สลีนะครับ อ่านว่าสลีนะครับ สลีนะครับ อ่านเป๋น ส ลอลิงนะครับ สลี ป่วนหูจี ป่วนนะครับ หู หูจี ตั๋วจะนะครับ ตั๋วนั้นน่ะ หูจีนะครับ หูจี ผาสาท ผาสาทนะครับ ตั๋วนี้มันตั๋วปะ ตั๋วปะละโฮงนะครับ ปะละโฮง อ่านเป๋นผอผึ้งนะครับ อ่านเป๋นตั๋วผอนะครับ ผาสาท ผาสาทกึกนะครับ กึก กึกก้อง เสียงโทพิเศษนะครับ ก้องนะครับ เว้นไป ไม้ซ้ำนะครับ หันก่อฮะ ในก๋านเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สามเนี่ย เขียนเต้าตี้มีนะครับ เต้าตี้มันมีนะครับ เอามาเขียนปริวรรตแบบตี้สามเลยนะครับ เสียงดัง เสียงดังกั้งไก๊นะครับ กั้งไก๊ เอาสะกดอย่างใด กั้งนะครับ กั้ง กั้ง กั้งนะครับ กั้งนะครับ เนี่ย ป๋ากั้ง กั้ง กั้ง กัง กัง กั้ง เสียงโทปกตินะครับ กัง กัง กั้ง เฮาบ่ต้องไปใส่จุดละ ถ้าใส่จุดไปมันเป๋นกั้งนะ กั้งนะครับ ผ้ากั้ง ผ้ากั้งนะครับ อย่างอี้มันกั้ง ฝันกั้ง กั้ง ป๋ากั้ง ป๋ากั้งมันต้องจุดนะครับ อย่างอี้นะ อย่างอี้ฝันกั้งนะครับ กั้ง กั้งละเมอ กั้งละเมอ กั้งไก๊นะครับ กั้งไก๊นะครับ กั้งไก๊ ไก๊ ไก๊ก็เอาตั๋วกอไก่นะครับ กั้งไก๊ กั้งไก๊ก็เสียงตรีนะครับ ตั๋วนี้กั้งไก๊ครับ กั้งไก๊ เสียงดังกั้งไก๊ ยองใย ตั๋วนี้มันบ่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตั๋ว อย ต้องต๋ามกฎนะครับ ต้องอ่านเป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ ยองใยนะครับ ยองอะไยนะครับ ยองใย สลี สลี อ่านว่าสลีนะครับ จะเอารอเรือหรือลอลิงก็แล้วแต่นะครับ อย่างอี้นะครับ สลี อ่านว่าสลี หรือจะเอาลอลิงก็แล้วแต่ มันเหมือนกั๋นนะครับ อ่านเสียงมัน สลี หรือจะเอาลอลิงเขียนอี้ก็ได้ ก็บ่มีปัญหานะครับ สลี สลี ป่วน ป่วนเหมือนกั๋น ป่วนหูจี หูจีนะครับ ได้ยินว่าจีก็ต้องเอาจอจานนะครับ ป่วนหูจี ผาสาท ผาสาทนะครับ อันนี้มันผะ เสียงเอกนะครับ เขียนแบบไทยอะ ผะ ผะก็ใส่ไม้จัตวาแหละครับ ผาสาทนะครับ ผาสาท อันนี้มันได้สาทนะครับ ผาสาท กึกนะครับ กึก กึก เสียงจัตวาแหละครับ ใส่ไม้จัตวาครับพวกเนี้ย กึกก้อง เสียงโทพิเศษนะครับ โทพิเศษนะครับ เอาจุดใส่ไปนะ ต๋ามสไตล์ของผมนะครับ ใผจะเลียนแบบผมก็บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เว้นวรรคให้หน่อยแล้วก็ใส่ ไม่ซ้ำ เห็นไหมครับ มากำนี้ละ เฮาจะได้หื้อว่าหลักก๋านของผมนะครับ ผมจะเขียนแบบหื้อคนทั่วไปได้อ่านนะครับ อ่านนะครับ อ่านแบบภาษาไทยนะครับ สำเนียงภาษาไทย กฎเกณฑ์ภาษาไทยก็ แต่มีข้อยกเว้นอยู่สี่ห้าประก๋านนะครับ ก็คือจุดนี่จะต้อง ตั๋วตี้มีจุดนี่จะต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋ว อย นะครับ อย่างอี้ต้องอ่านเป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ ถ้าเป๋นยอโดดๆ หื้ออ่านเป๋นตั๋วยะนะครับ อย่างอี้นะครับ แล้วท่านอ่านไปต๋ามหลักเกณฑ์ภาษาไทยนะครับ แล้วจะได้สำเนียงล้านนาตี้ใกล้เคียงตี้สุดนะครับ ลองอ่านดูนะครับ สมมุติว่าเป๋นฝรั่งมาอ่านนะครับ ป่วนหู ป่วนหู เสียงดังไปอะ อันนี้มันไม้ตรีก็อะนะครับ อะ วังตะ เขากั๋ว แต่สั่นลัว ในใจ๋ยันย่านนะ เสียงโทพิเศษนะครับ เป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ เสียงดังบ่ดาย สายอาดจาดจ้าน บ่เมินนาน จึกกึก เสียงดังขบขัน บ่ตันได้นึก กึกก้องถี่ถ้วนเสียดี เสียงดังกั้งก๊าย ยองใยสลี ป่วนหูจี ผาสาทกึกก้อง ผาสาทกึกก้อง ครับ ก็เป๋นจานี้แล